เจอร้านข้าวขยำหมูกรอบเปิดใหม่ที่ให้มาคุ้มๆ60 บาทข้าวขยำหมูกรอบข้าวขยำสามชั้นทอดให้มาเป็นถาดที่เห็นอันนี้ก็คือ
เมนู แร
60 บาทเท่านั้นจ้าเรื่องจริงสั่งหมูกรอบสับแยกก็ขีดละ
จะ
60 เท่านั้นก๋วยเตี๋ยวปกติของร้านเนี้ยเริ่มที่
เร็ว
50-60 บาทเราอยากให้ลองมากร้านก็จะทำหมูแดงหมูกรอบเองจ้าอบแบบถังเพิ่งเปิดใหม่ในย่านแบริ่งลาซานเราชี้เป้าให้ลองกับร้านนี้โดยร้านนี้ก็จะมีชื่อว่าสิริมงคลก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวหมูแดงหมูกรอบตัวร้านนะเพิ่งเปิดใหม่ไม่นานเมนูอาหารเขาอะนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็จะมีข้าวหมูแดงหมูกรอบและอาหารตามสั่งราคาเขาก็คือโอเคด้วยนะหมูกรอบสับขีดละ
ทาง ร้าน ด้วย แล้ว
60 เท่านั้นนอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เป็นจุดเด่นของร้านนั้นเมนูข้าวขยำหมูก็คือเด็ดจริงร้านนี้หมูแดงหมูกรอบเขาจะย่างถ่านโดยการอบเตาแบบนี้จ้าหมูแดงใส่ย่างถ่านส่วนหมูกรอบย่างจนหนังแห้งแล้วเอาไปทอดอีกทีด้วยร้านที่ชื่อสิริมงคลขวดน้ำก็เหมือนน้ำมนต์มากเธอวันนี้เมนูที่อุ๋งลองสั่งทานจะมี5ตัวด้วยกันแต่ละเมนูเขียนราคาไว้แล้วมีตามนี้เลยจ้าเริ่มจากเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมหมูของร้านเนี้ยราคาในรูปก็คือ50
ว่า โดย หมู และ โดย โดย
บาทจ้าจะให้ลูกชิ้นหมูสับและเครื่องต่างๆมาตุ้มๆอยู่นะ
นี้จะเป็นต้มยำน้ำใสแบบใส่ถั่ว
ร้านนี้เขาจะปรุงมารสชาติจัดจ้านอยู่ใช้ได้คุณภาพราคา
ด้วย
50 บาทอุ๋งว่าโอเคเลยอีกเมนูที่อุ๋งสั่งอันนี้จะเป็นมาม่าต้มยำน้ำข้นหมูกรอบโดยจานเนี้ยเขาจะปรุงมาเป็นต้มยำแบบใส่นมนะแล้วก็สับหมูกรอบลงไปชิ้นโพมๆเป็นต้มยำน้ำข้นรสชาติแบบอมนัวหวานความดีงามก็คือหมูกรอบของร้านนี้เขาสับมาชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ามากับอันนี้น้องที่ไปด้วยกันเขาสั่งอันนี้เป็นข้าวขยำหมูสามชั้นทอด60
และ กรอบ ได้ และ ผัก
บาทแกเขาจะให้จานใหญ่มากตอนที่เขาเสิร์ฟมาก็คือมองหน้ากันนอกจากข้าวขยำหมูทอดอะมีข้าวขยำหมูกรอบด้วยนะเสิร์ฟมาเขาจะมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำยำเวลาขยำมาให้ราดทั้งสองอย่างผสมลงไปจ้าจิ้มซีฟู้ดจะออกรสเผ็ดเค็มตัวน้ำยำจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเอามาผักขยำรวมกันแล้วว่าใช้ได้เลยจากที่ชิมอะถ้าใครชอบสายกรอบแล้วก็จะชอบแบบข้าวขยำหมูกรอบ
คือ แล้ว ตอน ตัวน้ำ เลย แต่ถ้าเธอ
เป็นสายเค็มหอมชอบกลิ่นน้ำปลาหน่อยๆแล้วก็เราว่าข้าวขยำหมูทอดอ่ะอันนี้อร่อยมากเลยนี่แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะถ้าเป็นคนสายที่เน้นหมูกรอบแล้วก็เขาจะมีสับหมูกรอบแยกแบบนี้ด้วยจ้ะที่สับแยกอ่ะจะอยู่ที่ขีดละ60
จุด แต่ แบบ
บาทส่วนตัวว่าราคานี้เป็นมิตรนะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาหมูกรอบอย่างเดียวหรือว่าผสมกับสามชั้นทอดได้ด้วยเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมซีอิ๊วดำหวานน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วให้สั่งด้วยจ้าขณะที่อุ๋งได้กินอ่ะอุ๋งก็ได้รับการป้ายยาเกี๊ยวน้ำของทางร้านด้วยก็เลยได้ลองสั่งตอนแรกฉันก็คิดว่าเกี๊ยวมาคงจะตัวเล็กๆแต่ไม่ค่ะแกดูก่อนเขาใส่เกี๊ยวน้ำเบิ่มๆ8รูปอัดอยู่ในชามน้ำจะมีกลิ่นสามเกลอแล้วหมูสับลีนๆหน่อยหลังจากเมาท์มอยติชมกับพี่เจ้าของร้านก็เลยรู้ว่าร้านเขาอยากทำร้านอาหารดีๆเหมือนให้คนที่บ้านทานปริมาณเยอะให้คุณภาพดีและราคาไม่แพงสนใจลองได้ชื่อสิริมงคล
นะ เวลา และ คือ เกี๊ยว หลัง เนี่ย เน้น